แต่แซ่บขนาดครับผมเบิ่งเลยครับที่นี้ครับผม นี่ครับผมพี่น้องอันนี้ทาไข่นะครับผมเบิ่งครับยืดยืดพี่น้องยืดยืด ทาไอซอสนะครับผมหรือว่าโชยุที่เขาแถมมานะครับ ที่ใดนะครับ นะพี่นะ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลนะครับผมกับรายการเฮ็ดกินเองนะครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับผมผมที่เสนอเมนูนี้ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเมนูนี้ครับผม เป็นโมจิครับผมพี่น้องผมสิปิ้งโมจินะครับผมหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเอิ้นว่ายากิโมจินะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือเขาสิมาดัดแปลงเฮ็ดเป็นให้มันเป็นบ้านเฮานะครับผม ผมสิ ผมสิทาแจ่วพร้อมนะครับผม ผมสิมีทาแจ่วแล้วก็สิมีทาไข่นะครับผมที่ให้โซยุมานำนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวทำมาเบิ่งกันครับผมว่าสามอย่างในระหว่างแจ่วไข่แล้วก็โซยุนี่ อันใดมันที่สุดยอดกว่ากัน มันจะเป็นไม้นะครับอันนี้ผมซื้อมาเป็นไม้นะครับผมได้สามอันนะครับผม ได้สามไม้ครับผมนี่ผมซื้อมาราคาประมาณ เจ็ดร้อยเยนครับผมพี่น้องตีเป็นเงินบ้านเราอยู่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเกือบสองร้อยบาทครับผมถ้าตีเป็นเงินบ้านเรานะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็ใส่เตานี่นะครับผมเอาเด้อครับผม ก็ใส่ไฟอ่อนๆนะครับผมพี่น้อง ค่อยๆย่างไปเรื่อยมันหอมนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เออเฮ็ดดีแต่ว่าเฮ็ดดีเนาะพี่น้อง เรียบดีดีครับผม เยี่ยมพิงเลยครับผมพี่น้องนี่ครับเบิ่งครับ นี่ครับผมมันมีชื่อพร้อมครับชื่อจังหวัดชื่อหม่องผลิตพร้อมนะครับผมว่าเป็นจังหวัดไอจินะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมไม้แรกครับ ไม้สองครับผม นี่ครับผมไม้สามครับแต่ว่านี่มันมันสิมีอยู่ประมาณสองแบบครับผมพี่น้องที่ผมเห็นเนาะบางอันมันก็สิเป็นไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมเนาะคือจังสบู่บ้านเฮาเนี่ยครับ บางทีไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ในร้านอยู่ร้านเหล้าครับผมถ้าเราซื้อหลายๆเนี่ยเขาก็สิแถมแถมอันนี้มานำนำนำลังเบียร์นะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็สิย่างให้กันนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นจังสบู่เฮาเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับผมนะครับมาเบิ่งกันครับ ว้าว หอมครับผมหอมแล้วหอมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมตีไข่ก่อนนะครับผมพี่น้องขออนุญาตตีไข่ก่อนครับ ส่วนไข่เราก็สิใส่แต่น้ำปลากับผงชูรสนะครับผม เราต้องเอาสูตรบ้านๆเรานะครับผมพี่น้องระหว่าง สูตรดั้งเดิมของเขาที่ว่าใส่ซอสนี่ครับผมกับสูตรบ้านเรา จั่งจี้ข้าวทาแจ่วจี้ข้าวทาไข่ไปจั่งซี้แหละครับผม สิลองเบิ่งกันนะครับผมมันสิมันสิเข้าท่าบ่ครับ เรียบร้อยครับผมส่วนนี้เราสิใส่ ซอสนี่นะครับผมพี่น้องซอสที่มันแถมมานำนะครับ อืมหอมดีครับผมหอมหอมครับ นี่นะครับผม อืมมันก็สิเป็นข้นๆเลยครับผมพี่น้องว่ามันมันสิเป็นน้ำครับ มันเป็นข้นๆเลยนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวซีมเบิ่งครับผมว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง อืมเป็นคือจั่งน้ำจิ้มคอหมูย่างนี่ครับผมเออเข้าท่าอยู่ครับ ได้การอยู่พี่น้อง หอมดีครับผม มันสิหอมฉุนๆจักหน่อยนะครับ นี่ครับผมพี่น้องตอนนี้เริ่มที่สุกเนี่ยแล้วครับทุกคนได้ยินเสียงบ่ครับเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่ครับผมเนี่ยครับมันดีดพร้อมเด้เขาเอิ้นว่ามันตดครับผมพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็ได้ที่แล้วครับนี่ครับผมพี่น้องเบิ่งเอิ้นเป็นตาแซ่บขนาดครับผมย่างงามเลยครับนี่ เดี๋ยวนี้ผมจะเอาจุ่ม จุ่มไข่เลยนะครับผม นี่ครับผมจะจุ่มไข่เลยนะครับนี่ครับผมใส่ไข่เลยครับผม บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเด้อครับอันนี้เพิ่งเฮ็ดลองเบิ่งซื่อๆนะครับผม เด้อพี่น้อง อันนี้ทาไข่แล้ว อันนี้ใส่ไข่นะครับอันนี้ทาไข่นะครับผมเบิ่งครับยืดยืดพี่น้องยืดยืด อืม อืม มันก็คือข้าวจี่บ้านเฮาเลยครับผมพี่น้อง นะครับผม อืม อืม ข้อฮาดูครับผม จะมันย่างเหนียวเลยเลยครับผมพี่น้อง กู โอ้ ให้ก็ชีสอีกครับผม อืม ต้องต้องย่างไปอีกให้มันกรอบๆนะครับผม นะครับพี่น้อง เบิ่งครับเนาะ อืม แซ่บๆครับครับผมพี่น้องสุกแล้วครับวันที่นะครับผมนี่ครับผมเบิ้งมาเบิ้งครับมาเบิ้งพี่น้อง เฮ้ยแต่แซ่บขนาดครับผมเบิ้งเลยครับพี่นี้ครับผม สุกแล้วครับนี่นะครับสุกแล้วครับผมพี่น้อง นี่นะครับผมนี่นะพี่น้องอันแรกผมจะทานี่ครับผม ทาโซยุนะครับหรือว่าซอสที่เขาให้มานะครับผม อันแรกนะครับผมไม่แรกเด้อ นี่ครับผมมันจะเป็นจังใดครับ มันมีแป้งเนาะครับผมคันมีแป้งสิโอเคอยู่ มันสิสีคือของเขาว่าพี่น้อง เออวะ นี่ครับผมไม่แต่แซ่บขนาดพี่น้อง หอมครับ นี่ครับผมอันนี้ทานแล้วครับ นี่ครับผมนะครับกับพริกมาฟังนี่ปะเนี่ย นี่นะครับ ทาเลย ทาให้มันทั่วนะครับผม นี่ครับอร่อยพี่น้อง นี่นะครับผมไม่นี่ถือว่าเรียบร้อยนะครับอันนี้ทาโซยุนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องมันก็จะเป็นแห้งๆสินะครับพอมันแห้งออกมาแล้ว เดี๋ยวเราย่างไปอีกหน่อยนะครับผมส่วนไม่นี่นี่วันนี้ผมจะทา ทาไข่นะครับผมพี่น้องอันนี้จะเป็นสูตรบ้านเฮาเด้อครับบัดนี้นะ มันก็สิบ่เกาะนะครับผมพี่น้อง เราต้องค่อยๆมันเฮ็ดเฮียเฮียเฮียแล้วครับผม เฮียเฮียแล้วพี่น้อง พริกสะก่อนนะครับผม นี่พี่น้องโอ้หอมขนาดครับผม อันนี้ทาไข่ เนาะ นี่ครับผมเอาที่ทาซ้ำสองเนี่ยนะครับ นี่ครับผมอันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้นะ ส่วนอันนี้นะครับผม อันนี้ที่เป็น บ้านบ้านเฮาคักอีหลีครับผมเป็นอันสุดท้ายนี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นแก้วนะครับผมแก้วปลาแดกเฮานะครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งโลดครับผม นี่ทาแก้วนะครับผม ผมว่าอันนี้แหละสิเด็ดกว่าหมู่นะครับทาแก้วนะครับผม เดี๋ยวข้ามาเบิ่งครับผมตอนกินนี่อันใดสิเด็ดสุดนะครับ อ๋อเฮียแซนมีไข่แล้วพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ทาแจ่วนะครับ อืมอันนี้ทาไข่ เอาซ้ำสองครับผม มาครับผมบรรดาพี่น้องเรียบร้อยครับสำหรับย่างโมจิเฮานะครับผมพี่น้องหรือว่ายากิโมจินะครับผมพี่น้องหรือว่าเอาง่ายๆ จี้เข้านี่แหละครับผมพี่น้องนี่ครับผมเสร็จสับเรียบร้อยครับผม สำหรับไม่นี่ไม่นี่ทาไอซอสนะครับผมหรือว่าโซยุที่เขาแถมมานะครับผมพี่น้องนี่ครับ ไม่นี่ทาไอตัวนี้นะครับผมพี่น้องนี่ใส่โซยุเขานะครับผม มันก็เป็นตาแซ่บอยู่เลยครับนี่ครับเบิ้งโลดครับผม เออหมุนให้เบิ้งพี่น้อง นี่ครับผม เป็นตาแซ่บอยู่ครับอันนี้ หอมอยู่ครับผมอันนี้อันนี้ก็หอมครับ ส่วนอันนี้นะครับผม ส่วนไม้นี่นะครับผมอันนี้สูตรบ้านเฮานะครับ สูตรเบสิกเบสิกนะครับผมพี่น้องข้าวจีทาไข่ครับผมพี่น้อง อันนี้ทาไข่นะครับผมนี่เบิ้งเลยครับ อืดหมุนให้เบิ้งนะครับผมเป็นตาแซ่บเด้ครับหอมขนาดเลย อันนี้ก็บ่แพ้คือกันครับผมบ่แพ้บ้านเขาแล้วครับผมนี่ ส่วนอันนี้ทีเด็ดครับครับผมพี่น้อง อันนี้หันทาแก้วครับผมพี่น้องอันนี้ทาแก้วบ้านเฮาเลยครับแก้วบองเฮานี่แหละครับผม ไอ้ครับผม สีสันน่ารับประทานทั้งนั้นเลยครับน้อง ส่วนอันนี้หั่น อันนี้ว่าได้ทานอย่างครับผมพี่น้องอันนี้เป็น ในดอกในดอกเลยนะครับผมนี่ครับผม ก็สิประมาณนี้มันก็สิเป็นบวมๆเนี่ยนะครับผมนี่ ต่อเขาชิมอันนี้ก็เลยครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับพี่น้อง เบิ่งได้ครับ อืม อืม อืมครับผมลอง อืม ส่วนอันนี้นะครับผมมันก็คือยังเขาปิ้งเข้าไปว่าเขาไม่ต้องใส่อีกอย่างเลย ยังบ่มีเกลือบ่มีอย่างนี้มีแต่เข้าจริงนะครับผมกะ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม มาซิมอันนี้ก่อนครับพี่น้อง อันนี้คือว่าเป็นสูตรที่เขาให้มาเลยนะครับผมนี่คือว่าใส่โซยุนะครับผม อันนี้ทาโซยุนะครับผมพี่น้องหรือว่าทาซอสนะครับ อืม อืม รสชาติดีครับ อืม อืม อันนี้มันจะเป็นหอมๆเป็นหอมๆแล้วก็เป็นหวานๆครับผมพี่น้อง อืมก็ถือว่าใช้ได้ครับผม อืม ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวมาชิมตัวนี้เบิ้งครับผมนะ เนาะถือว่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ เรามาชิมตัวนี้เบิ้งครับผมพี่น้อง อันนี้ทาไข่นะครับสูตรเบสิกเบสิกบ้านเฮานะครับผมเด็กน้อยอนุบาลก็ขี่ได้นะครับ นะฮะ อืม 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 ส่วนไม่นี่นะครับผมอันนี้มันเป็นฟีลแบบว่า คือย่างไอ้ที่เขากี้เขาขายเขาเขาเขาเป็นนวดดีๆอย่างนี้นำตลาดนัดบ้านเฮานะครับผมพี่น้อง มันจะเป็นคล้ายๆฟีลเดียวกันเลยพี่น้องครับว่าเข้าเข้ามันมันเนียนดีครับผม มันนิ่มไปเบิดเลยพี่น้องเข้ามันนิ่มยังนิ่มใส่ไข่นี่อู้ ผ่านเลยเหรอครับผมนี่พี่น้อง อืมเบิ่งแล้วครับพี่น้อง เป็นแผงเลยครับบัดนี้นะ ครับผม อืม อืม ข้างครับผมพี่น้องอันนี้ผ่าน ระหว่างอันนี้เด้อ ระหว่างสองอันนี้นะครับผมกับอันนี้เด้อ ผมให้อันนี้ผมให้อันใส่ไข่แซ่บกว่าอันใส่ซอสเขานะครับ อืม มันหอมกว่าจังที่ว่า ทุ่มที่ว่าเขาเจ้าปิ้งข้าวกีขายในมื้อเช้าเลยครับผมที่บ้านเขานะพี่น้อง นี่เขาเจ้าเอาเข้าเอาเอาเอาเข้าไปมูลก้อนนะครับผม ฟิลเดียวกันเลย อืม ติดใจครับผมติดใจตัวนี้ นี่ครับผมพระเอกเฮา แล้วนี่ ทาแก้วครับผม อืมกินปลาแดกมาเต็มครับพี่น้อง <laughs> แล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง คำแรกครับ ซิมให้เบิ่งครับว่ามันสิเป็นยังไงพี่น้องมันสิแซ่บบ่นะครับผม อืม อันนี้ก็ถือว่า ใส่ได้เลยทีเดียวครับพี่น้อง มีความเผ็ดขึ้นมาอีกน้อยครับ ระหว่างสามอันนี้เด้อผมผมจะให้อันใดหลายอันใดแซ่บกว่ากันพี่น้องถ้าผู้ใดอยู่ในญี่ปุ่นหรือผู้ใด อยากซื้อมาลองให้กินเบิ่งผมแนะนำให้เอาทาไข่ ไข่มาเป็นทีนึงครับ ที่สองผมให้อันนี้ครับผม ผมให้ทาแก้วครับ ส่วนอันใส่ซอสนี่มัน มันเป็นสไตล์มันมันมันบ่เป็นสไตล์บ้านเราครับผมแต่ว่าผู้ใดที่มากินพวกว่าหวานๆนี่มันก็โอเคอันนี้มันหวานครับพี่น้อง นะครับ อืม แล้วมันหอม มันมีความหอมของซอสแล้วมันหวานครับผม ซอสอันนี้ หนึ่งมันมีความหอมของไข่แล้วบัดนี้ ไข่เราปรุงความเนาะมันเลยมีความนัวของไข่พร้อมแล้วบัดนี้มันซึมเข้าข้างในเข้านี่ มันคือจั่งข้าวจี่นำบ้านเราเลยครับผมพี่น้องสุมก้อนละสิบบาทก้อนละห้าบาทสิบบาทนะครับ อืม แซ่บครับผม มันเบิ่งแบบมันยืดนะครับผม ว่ามันเหนียวบ่เหนียวครับผมมันยืดนะครับเบิ่งมันยืดแล้วครับผม ห่างกว่าชีสอีกพี่น้อง คุณนะครับ อืม นี่นะครับผมพี่น้อง ม้วนม้วนสิครับผมอันนี้อันนี้ทาไข่นะครับผมมักมักผมผมมักทาไข่ครับว่าทีนึงเลยมื้อนี้ อืม หอม มันหอมครับผม มันหอม มันความหอมอยู่ข้างในด้วยอะพี่น้อง อืม อันนี้ถือว่าสุดยอดเลย นี่ครับผมพี่น้อง อันนี้ทาแก้วนะครับผม ลอกออกสิครับ นี่ครับผมทางในที่ขาวชมพูเนี่ยก็ยังเข้าบ้านเฮาอีกแหละตอนนี้เขาไปตำว่าเข้าไปตำก่อนนะมันละเอียดนะครับผม อันนี้แก้วพี่น้อง เน้นๆเลยครับผมเน้นๆเลย อันนี้แก้วนะครับผมพี่น้องนี่ครับเพิ่งครับผมแก้วแก้ว หอมขนาดครับ อืม อืม แซ่บครับผม สองอันเนี่ยอันแรกแค่อันอันอันทาแก้วนะครับ มันเป็นฟิวบ้านเขาเลย ถึงแม้จะเป็นไม้มังสิแต่ว่า มันโอเคครับผมโอเคโอเค นี่ครับผม ครับผมพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องใส่แก้วครับอันนี้แก้วพร้อม อืม เบิ่งครับผมพี่น้อง อืม เอาครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ว่ามีอย่างไรนะครับผมก็เป็นคลิป จีข้าวจีญี่ปุ่นนะครับผมหรือว่ายากิโมจินะครับผมพี่น้องก็เป็นคลิปสั้นๆเป็นคลิปเฮ็ดกินง่ายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายนะครับผมก็ไปซื้อมานะครับผม นี่ครับ มันก็ที่เป็นรูปประมาณนี้นะครับผมพี่น้องนี่ไปซื้อมาครับเห็นมันเป็นตาเสียบเนาะผมเลยซื้อมาเฮ็ดลองเบิ่งนะครับผมเอาครับผมก็บ่มีอย่างไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผมพี่น้องเอาไว้พ้อกัน อี พี ใหม่นะครับผมว่าว่าสิพาเฮ็ดอีหยังนะครับผมพี่น้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กันนะครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย